วันนี้เรามาฟังน้องลิซ่าพูดภาษาจีนกันดีกว่าครับ ซึ่งตอนที่น้องลิซ่าไลฟ์สดอยู่นั้นก็มีแฟนคลับชาวจีนมากมายเข้ามาสอนน้องลิซ่าพูดภาษาจีน ซึ่งน้องลิซ่าเองก็น่ารักมากเลยฮะ เวลาที่คำไหนเธอพูดไม่ได้ เธอก็จะทำการจดเอาไว้ แล้วก็ฝึกพูด ว่าแล้วน้องก็โชว์สมุดจดภาษาจีนเล่มใหญ่ขึ้นมาให้ดูครับ แอดเห็นแบบนี้ต้องยกนิ้วให้เลยนะฮะว่าน้องตั้งใจเรียนภาษาจีนอย่างจริงจังเลยนะครับ แล้วน้องก็ไม่ลืมที่จะฝากผลงานเรื่องสาวไทยข้ามภพป่วนใจเม่ทัพไว้กับแฟนคลับชาวจีน ด้วยประโยคนี้ครับ
大家好，我好羞。大家好，我是丽莎，我来自泰国。我这个泰妹穿越后将军心乱了的剧里扮演为碧雅。我很开心参与这部剧，谢谢大家的支持，期待大家的喜爱，谢谢。
แหมก็น่ารักขนาดนี้แล้วก็ยังเก่งด้วย แม่แม่ชาวจีนจะไม่โดนน้องตกได้ยังไงล่ะฮะเนี่ย